ผมสวัสดีพี่น้องชาวสมุทรสาคร นะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวสมุทรสาครทุกท่านทุกคนและที่สำคัญนะฮะสวัสดีแฟนๆทุกคนที่มาในวันนี้คือแฟนๆคนรักลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยทาง คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเป็นคลื่นวิทยุที่สามารถฟังได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นคลื่นที่อยู่ในหัวใจคนไทยมายาวนานมากๆนะครับวันนี้คนรักลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเยอะเยอะเยอะมากมายจริงๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสให้ตรีได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับวันนี้ศิลปินมากมายก่อนหน้านี้ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นพี่แก้วมณีสารแล้วก็พี่ฝนธนสุนทรได้รับใช้ พี่ๆน้องๆได้ร้องเพลงส่งความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องปองปายสุขุมสุคนก้อนหน้านี้ก็จะเป็นพี่เต้วัชสารนะครับเป็นทั้งดีเจแล้วก็เป็นทั้งศิลปินหนุ่มหล่อของคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วย นะ <laughs> อวยยศให้หนึ่ง <laughs> อ่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นน้องๆจาก New Country นะครับก็เป็นผลิตผลจากแกรมมี่โกลด์แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นผลิตผลที่เคี่ยวกรรมมาจากพี่ก๊อตจักรพันธ์เลยนะครับสุดยอดมากๆเลยน้อง New Country น้องๆ New Country นะครับผม สุดยอดเลยน่ารักมากๆนะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของศิลปินแก่ๆอย่างผมนะครับผม อย่าให้ยิ้มเยอะอย่าให้ยิ้มเยอะ อย่าพาผมหัวเราะเยอะเพราะว่าสายตาผมไม่แสดงอาการ ตอนนี้ผมกำลังทะเลาะกับโบท็อกอยู่ ที่เห็นผมหน้านิ่งๆไม่ใช่ผมหยิ่งนะครับ โบท็อกมันตึงครับผม เป็นอะไร โอ้ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับเรามี stream live แล้วพี่เนาะนะครับผ่านทางแฟนเพจคือลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่ๆดีเจนะครับทางคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็พี่ๆศิลปินน้องๆศิลปินที่มาร่วมส่งความสุขผ่านเสียงเพลงในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ยังเหลือหน้าที่ของตรีแล้วก็ยังมีพี่ชายผมกำลังเดินทางจะมาถึงแล้วนะครับวันนี้ฟังจาก ตรีชัยลงไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเสียงแหบเสียงแหงในจังหน่อยกับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ บ่เป็นงานหลายดอก บ่อยากรับอยากนอน เบิ้งหนังเบิ้งหนอกไปสั่นละอ่ะที่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ ดึงเวลาให้แดนเซอร์ครับแดนเซอร์กลับตะเข็บกางเกงในอยู่ยังไม่เสร็จ ผมเป็นคนตรงๆพูดอะไรก็คิดคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเลยอ่ะแดนเซอร์เสร็จแล้วใช่ไหมลูกเอาไฟมันติดข้างเดียวอ่ะ นี่แหละ อ้าวมึงยกมันก็ติดมึงยกแขนไว้ ยกไว้นั่นแหละ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับผมผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงในอัลบั้มหาแสงอัลบั้มล่าสุดที่เพิ่งจะปล่อยไปครบทุกเพลงแล้วหยิบผลงานเพลงนี้มาฝากครับผลงานเพลงชื่ออัลบั้มครับหาแสงครับ แสงที่ดีคือแสงอะไร แสงที่ดีคือแสงอะไร เอาใหม่แสงที่ดีคือแสงอะไร แสงโสมถูกต้องครับ เสียงอยู่ใส่เสียง ให้พี่เหรอครับ โอ้โห เห็นเด็กน้อยทำไหม มุเจ้าเห็นเด็กน้อยเห็นบ่ ขอบคุณครับแม่โอ้โหคิดถึงจังเลย แทงตาพี่ครับ ขอบคุณนะดาวครับ อยากถูกรักจากคุณเหลือเกินแต่บังเอิญผมมันไม่พอหน้าตา ก็แค่นี้ ราศีเหมาะเป็นตัวสำรองยังไงผมจะถูกคุณมองจะทำยังไงถึงจะถูกคุณมองต้องไปรอสักนักเท่าไร อยากถูกหญิงแต่โดนยืนยัน ว่าผมนั้นไม่ควรคู่ใจ พร้อมเจ็บ แต่โดยดีถ้าวันนี้ผมมันไม่ใช่แสงนีออนส่องก็ดินได้ไหม เพื่อมีวาสนาขอบักขึ้นมาไว้กันแล้วว่าน้องบ่าวก็ดินริมทางได้มีสิทธิ์หวัง ได้เป็นที่รักของเธอ เพื่อก็ดินริมทางได้มีสิทธิ์หวัง ได้เป็นเจ้าบ่าว ของเธอ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะหาแสงนะครับผม ชูเลเซอร์มีแสงด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผ่านไป2เพลง ได้เลยครับวันนี้เตรียมมาอยู่เหมือนกัน อ่ะฮะอ่ะ <coughs> ผ่านเพลงสนุกสนุกไป2เพลง วันนี้ ตรงนั้นมีขวยมดแดงเหรอครับ ขอบคุณครับ บอกว่า <laughs> ผ่านไป2ผลงานเพลงนะครับวันนี้มา ร่วมกิจกรรมดีๆกับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กออนทัวร์ในวันนี้นะครับผมก็ ผมมีหนึ่งผลงานเพลงที่ อีกหนึ่งผลงานเพลงที่อยากจะนำมาฝากเป็นผลงานเพลงเก่าๆของพี่ชาย นะครับ ที่เคยขับร้องไว้แล้วต้องบอกว่าผมชื่นชอบพี่เขามากนะครับในยุคนั้นแล้วตอนนี้ก็ยังชื่นชอบอยู่แล้วก็ชื่นชอบทั้งผลงานเพลงและทั้งตัวของศิลปินเองนั่นก็คือพี่บิวพงษ์พิพัฒน์ วันนี้ก็เลยอยากจะหยิบผลงานเพลงของพี่บิวพงษ์พิพัฒน์มาฝากแฟนๆ คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่มาหากันในวันนี้ไม่รู้ว่าจะเคยฟังกันหรือเปล่าแต่ว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆเพลงนี้พิเศษให้กับคนที่แอบรักใครสักคนตอนแรกก็ เฮ้ย แกฉันเหนื่อยกับแกมากนะ ขอบคุณฮะอ่ะไปฟังกันเลยก็แล้วกันฮะผิดที่คิดไปเองครับ เชี่ย โอ้ย ขอบคุณครับ แกฉันใช้สมาธิก่อน พี่ติ๊กให้น้องใช้สมาธิก่อน รักถูกเอายัง รักถูกตีกลับ ตั้งแต่เริ่มนับหนึ่ง ด้วยนึกไม่ถึงว่าเขานั้นมีเจ้าของ ทั้งเจ็บทั้งอาย ไม่น่าเผลอใจไม่ ปอง จึงไม่กล้ามอง ในคราวที่ต้องเจอกัน เขา สบตาหน่อย ลอยฟุ้งซ่านไป อย่าง แอบตีความหมาย ว่าใจเขาทอดสะพาน ทั้งที่เขาคิดแค่ขอเป็นมิตรเท่านั้น คนคุ้นหน้า กัน ทักกัน มันธรรมดา เพราะอ่อนเดียงสา จึงอ่านแววตาไม่ออก ก็สมอยู่หรอกที่เพื่อนเขาย้า ยันมา คนคิดไปเองเจ็บเองก็สมน้ำหน้า จะได้รู้ว่า อย่ารีบรักใคร รักถูกตีกลับ ตั้งแต่เริ่มนับหนึ่ง แต่ได้รู้สึก รักใครให้ค่อยเป็นไป นับหนึ่งสองสามถึง10ก็ยังไม่ สาย ดีกว่าเจ็บอายเพราะใจชอบคิด ไป ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจจากพี่สาวด้วยนะครับพี่สาวนะครับ แล้วก็ กำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลย เพราะอ่อน เดียงสาจึงอ่านแววตาไม่ ออก ก็สม อยู่รอที่เพื่อนเขา เยอะยังมา คนคิดไปเอง เจ็บเองก็สมน้ำหน้า จะได้รู้ว่า ลืมตลอดเลยท่อนนี้ รักถูกตีกลับ ตั้งแต่เริ่มนับหนึ่ง ขอบคุณครับ แต่ได้รู้สึก รักใครค่อยดูใจ นับหนึ่งสองสามถึง 10 ก็ยังไม่สาย ดีกว่าเจ็บอาย เพราะใจชอบคิดไปเอง ต้องบอกว่าเคาะสนิมมาร้องเพลงนี้ ไม่ได้ร้องนานมาก อาจจะมีลืมๆเนื้อไปบ้าง แต่ก็ถือว่าอันนี้แหละตัวจริง 100% ไม่ใช่จีแตง เพราะว่าผมผิดตั้งแต่ประกวดสมัยศึกวันดวลเพลงแล้ว ผิดตอนนั้นเขาก็ด่าผมกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าผิดแล้วมึงยังชนะได้อยู่ จนผมอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะแฟนๆ พี่ๆ น้องๆ คนรักลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในวันนี้ แล้วก็คนรักพวกเราทุกๆ คนเลยนะครับ รักใครฮะ